ไม่ใช่หมูพันธุ์นะหมูป่าฮะ ได้เร็วมากไปถ่ายใกล้ๆ อย่ากระโดดขึ้นมานะ
ถ้าโทรศัพท์ตกลงไปอะ
หมูค่ะ นั่นน่ะ
ไกลสุดเลยอะ
เออใกล้สุดตรงนั้นอ่ะ
สวัสดี
ถ่ายยังเนี่ยถ่ายแล้วเหรอ ต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานลืมถ่ายครับ มาดูหมูกันนะครับฟาร์มผมมีหมูที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่หมูพันธุ์นะหมูป่าฮะ ได้เร็วมากนะฮะไปถ่ายใกล้ๆดิ อย่ากระโดดขึ้นมานะ
ถ้าโทรศัพท์ตกลงไปอะ
หมูคาบดิ แล้วฮะแล้วเราจะมาดูควายกันนะฮะตอนนี้ ควายของเราเลี้ยงดีมากเลยฮะไม่มีตัวไหนผอมติดกระดูกเลยฮะ จริงๆฮะไม่มีตัวไหนผอมติดกระดูกเลยไปไม่ได้ฮะ ไม่อยากกดฮะ มาร์คไปไหมฮะมาร์ค คุณมาร์คไปไหมฮะไปไหมฮะรอดไปฮะ <laughs> ผมรอดไม่ได้ฮะ เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย พี่เข้าไม่ได้พี่ต้องรอด พี่ต้องรีบรอด ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายไป insert นะ insert เข้าใจคำว่า insert ไอเตอร์วันนี้ไอเตอร์ก็เอามือลูบหัวมันนี่วันนี้เอากล้อง มาสิจ๊ะเดี๋ยวนะ ที่นี่เลี้ยงดีฮะ พร้อมอาหารกล้องมาเนี่ยมาเนี่ยเอากล้องมา กล้องมานี่ มาเลยนะมึง
ผมครับ
จะอะไรอะไร
รายการอะไรครับเนี่ย
รายการให้อาหารควาย
มีกี่ EP ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ครับ
<laughs> เอาให้ตัวนี้ดิ
ยอดครับ
เอา คนตากล้องฮะไม่อยากออกกล้อง ไปเอามาไปเอาฮันนี่เศษมา
ต่อ
ไปเอาเศษมาเอาตรงนี้ คือตรงที่มัน หลุดออกมา
ควายกินครับอันนี้
ไปกินนะฮะ มองกล้องนะฮะ ยิ้มมายิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเลยพี่จะเอาเป็นหน้าปก <laughs> พี่วันนี้เดี๋ยวเอาเป็นหน้าปกเดี๋ยวเอาเป็นหน้าปกเอานี่ เดี๋ยวถ่ายเป็นหน้าปกเดี๋ยวถ่ายเป็นหน้าปก ตื้อถือไว้เดี๋ยวพี่ทำเป็นหน้าปก เป็นหน้าปก ถือไว้เดี๋ยวมาร์คเดี๋ยวมาร์คเดี๋ยว
หน้าปกอะไร
หันมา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 มาร์คหันมา หันมาแล้วก็เยี่ยมทำมือเยี่ยม หน้าปก โอเคถ่ายแล้วไอเตอร์มาทีนี้ไอเตอร์มาตรงนี้
ใส่หน้าปกเหรอ
หนึ่งสองสาม โอเค เอาถ่ายพี่เอาทีนี้ มานี่มานี่มานี่อันถ่าย
ถ่ายเหรอ
ถ่ายกดถ่ายตรงนี้นะ
อ๋อโอเค
มันยาวๆ
อันนี้จะยาวๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ตัดเหรอ โอเค
พอแล้ว
<laughs> ครูครับไปไหนต่อครับทีนี้
นี่นะฮะแล้วก็จะไป ที่ไหนไม่รู้ฮะ
ดึงดึงดึงเอาดึงไข่
ไม่รู้ฮะ ควายตรงนั้น
เมื่อกี้ซูมเข้าหน้าควายนะเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยหมาเปล่าอุ้ยนึกว่าหมู
ฮะ
เจ้าหมาตัวนี้ชื่อว่าบัวขาวนะคะตอนนี้ ไป เตอร์ พอเหรอบ๊ายบายนะ ไปไหน เป็ดไก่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 
ไปครับไปชมต่อเลย
ถ่ายไก่ไม่ได้ดิ ทำไมแสงมัน โอเค เป็ดน้อยเป็ดน้อยเป็ดใหญ่เป็ดน้อยเป็ดใหญ่ เป็ดน้อย
อย่าถ่ายเบื้องหลังนะ
อุ้ยบินด้วยบินด้วยบินด้วย
อย่าถ่ายเบื้องหลังนะ
บินด้วย บินด้วยบินด้วยบินด้วย มีการบินด้วยมีการบินด้วย เป็ดตัวนี้ไม่รู้ตัว เป็ดตัวนี้มันไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว อย่าบินนะเฮ้ยอย่าบินนะเฮ้ย ไป ลืมรถเลย รถ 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 รถมา รถ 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 เอามาดิรถอะ จะไปเอารถกันนะฮะ ต้องนิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆ สัตว์ทุกตัว อุ๊ย อุ๊ย หมา จะมาเลียอยู่แล้ว ถือกล้อง
เจ็บขา
ถือกล้อง เบื้องหลังอะ เบื้องหลังอะ ถือไว้นะ ถือไว้ ตีนออกฮะ ระวังตีนฮะ
หมา หมาหาย
ล้อเล่น มานี่กล้อง มานี่ มานี่กล้อง มานี่ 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 เบื้องหลังอะ ไม่ต้อง พอแล้วเบื้องหลัง ขึ้นดิมา ขึ้นดิ ขึ้นดิ คุณจะขึ้นหรือจะถ่ายฮะ ผมขอขึ้นนะฮะ เดี๋ยวสต็อปก่อนแป๊บหนึ่ง